ครับไปดูในเรื่องของผลกระทบที่มีต่อชุมชนไทยที่นครลอสแอนเจลิสบ้างนะครับ ก็มีผู้สื่อข่าวของ VOA ภาคภาษาไทยที่ แคลิฟอร์เนียนะครับก็ รายงานถึงสถานการณ์ไฟไหม้ที่ลุกลามเผาผลาญหลายจุดในเขตนครลอสแอนเจลิสนะครับพบว่ามีธุรกิจและก็บ้านเรือนของชุมชนไทยที่อาศัยอยู่อย่างหนาแน่นก็ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติในครั้งนี้ด้วยผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าร้านอาหารชลดาไทยบีชคูซีนนะครับซึ่งเป็นร้านอาหารไทยในเมืองมาลิบูทางตอนเหนือของลอสแอนเจลิสเปิดกิจการมาตั้งแต่ปีค.ศ. 1990 นะครับหรือกว่า 35 ปีถูกไฟป่า Palisades Fire เข้าเผาผลาญได้รับความเสียหายทั้งหมดเลยนะครับนิกรศรีวิชัยรำพันธ์เจ้าของร้านบอกกับ VOA Thai ว่ารู้สึกเสียใจ แล้วก็ยังทำใจรับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้นะครับที่ต้องสูญเสียธุรกิจร้านอาหารที่ดำเนินกิจการแล้วก็ทำงานมาตั้งแต่เข้ามาทำหน้าที่พ่อครัวเมื่อปี 1999 นะครับก่อนจะก้าวขึ้นมาเป็นเจ้าของกิจการแล้วก็เป็นร้านที่ได้รับความนิยมจากคนท้องถิ่นมาอย่างยาวนานโดยหลังเกิดเหตุนะครับแพทริก ชวาร์เซเนเกอร์นักแสดงฮอลลีวูดและลูกชายของอาร์โน ชวาร์เซเนเกอร์นะครับอดีตผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนียและนักแสดงชื่อดังก็ได้แชร์โพสต์ในบัญชีสื่อสังคมออนไลน์ X ถึงการสูญเสียร้านอาหารชลดาจากเหตุไฟป่าและก็เรียกร้องให้ผู้คนระดมทุนช่วยเหลือร้านอาหารไทยแห่งนี้ด้วยนะครับ ทางด้าน รุ่งฟ้ายชระบัตเลอร์นะครับชาวชุมชนไทยที่อาศัยอยู่ที่เมืองแปซิฟิกพาลิเซสก็ต้องพาสมาชิกในบ้านรวมทั้งสัตว์เลี้ยงเร่งอพยพหนีไฟป่าออกจากพื้นที่อย่างเร่งด่วนนะครับเธอบอกว่าได้ทราบข่าวแจ้งเตือนว่าจะมีกระแสลมแรง 1-2 วันล่วงหน้าแต่ไม่ทราบว่าพื้นที่บริเวณใกล้บ้านนั้นจะเป็นพื้นที่เสี่ยงไปด้วยนะครับบ้านของเธออยู่ริมถนนตอนกลางของภูเขาที่มีไฟลุกลามลงมาห่างจากจุดต้นเพลิงประมาณ5นาที เธอเล่าสถานการณ์ตอนนั้นนะครับรถหลายคันหนีไฟจากด้านบนเขาทำให้การจราจรติดขัดไม่สามารถเคลื่อนที่ไปไหนได้ แล้วก็มีรถมาจอดคาอยู่บริเวณหน้าบ้านจำนวนมากนะครับต้องใช้เวลานานหลายชั่วโมงเลยทีเดียวถึงจะอพยพลงมาได้นะครับ ซึ่ง เธอบอกว่าตอนนั้นเนี่ยก็มีไฟไหม้ทั้งสองข้างทางขณะที่หนีลงมาด้วยนะครับ รุ่งฟ้าเป็นเจ้าของธุรกิจร้านนวดชื่อ Hevena Spa นะครับที่เมืองซานตาโมนิกาตั้งแต่ปี 2017 ตอนนี้เธอบอกว่าร้านก็ได้รับผลกระทบลงไปด้วยนะครับเพราะว่าจำนวนลูกค้าที่มาใช้บริการลดลงไปถึง 50% เลยทีเดียวขณะที่ทาง สอนลำต่อสอนลำนะครับกงสุลใหญ่ณนครลอสแองเจลิสกล่าวว่าทางสถานกงสุลใหญ่ได้ประกาศเตือนตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุแล้วก็ได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดโดยได้ตั้งศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินพร้อมเบอร์ฮอตไลน์อีกทั้งยังสามารถโทรแจ้งเหตุหรือขอความช่วยเหลือที่เบอร์ของสถานกงสุลใหญ่ได้โดยตรงนะครับโดยระบบตอบรับจะสามารถให้แจ้งเหตุได้ทันทีและมีการรวบรวมข้อมูล shelter ต่างๆเพื่อเตรียมให้คำแนะนำคนไทยที่เข้ามาขอความช่วยเหลือด้วยนะครับคุณรัฐพล